สวัสดีเจ้า จริงเหรอ คือไม่ได้พิมพ์ไปเอ้ย พอแบบ อ้า อาริกาโต อาริกาโต
คิดว่าคงอยากกินอ่ะก็เลยซื้อมา
ขอบคุณค่ะ โอเค
แล้วก็มีอันนี้เผื่อ หิวแบบว่าวันอื่นก็ได้หิวดึกๆลงไปชงด้วยกัน
หุยฉันกินมื้อเช้า ฉันกินเป็นมื้อเช้าเลยวะ
ได้ได้ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อากีได้เลย
กินด้วยกัน
โอเค มื้อเช้า เพราะแกไม่ค่อยกินมื้อเช้าอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
มันไม่อ้วนโอเคพรุ่งนี้เป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวหมูกินได้อยู่
โอเค
เรากินแต่รสที่เป็นโปรตีน
เออ เออ โอเคค่ะ โปรเก่งที่สุดแล้วขอบคุณแงะแงะนั่นแหละทุกคนก็โอเคเนี่ยจะเล่าต่อ อุ้ยเนี่ยลาตินซื้อ
ก็ ก็เก่งอยู่แล้ว
Oh my god เอ๊ะ เอ๊ะโอเค พอพอโอ
อีกข้างหนึ่งมันจะได้สมดุล
โอ้ no ไม่ ไม่เอาหยุด stop bro no no ทุกคน sister zone นะคะ sister stone เอ้ย sister stone sister zone
Sister Zone
sister zone นะคะทุกคน
Sister Zone
คอ
นี่ไงด้วยความเป็นห่วงจากพี่สาวนะจ๊ะพี่โป้
คอ พี่สาวนะจ๊ะ พี่สาวนะจ๊ะทุกคนจ้ะ
พี่สาวก็ต้องจุบได้สิ
อุ๊ย ให้ตายเถอะ
พี่มีสิ่งในร่างกายน้อง
โอ้โหมันพี่ที่น่ากลัวมากไปเจอใน ไปเจอในทวิตบอกว่า อะไรนะ ฉันไปเจอในแบบว่า ชอบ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 คู่ตินโป้นะ แต่ไม่ได้ชอบแบบกุ๊กกิ๊กชอบแบบว่าคู่หูสายฮานะคะ
เห็นไหม
เนี่ยทุกคนเราเป็น sister zone นะคะทุกคน เออให้ตายเถอะ